สวัสดีครับชาวลัคนาตุลและราศีตุลทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงของราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นการทำนายรวมๆโดยทั่วๆไปไม่ใช่ทำนายดวงของใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นก็จะมีทั้งที่ตรงบ้างและบางท่านก็อาจจะไม่ตรงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับเดือนนี้จะมีดาวย้ายราศีอยู่ด้วยกันถึงห้าดวงเลยนะครับเริ่มจากวันที่สองกรกฎาคมนะครับดาวพุธก็ย้ายจากราศีพฤษภสู่ราศีมิถุนดาวพุธที่ราศีมิถุนนี้เป็นเกษตรนะครับและวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับดาวเกตก็ย้ายจากราศีกันสู่ราศีสิงห์และวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีมิถุนสู่ราศีกรกฎ และในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับจะมีดาวย้ายราศีอยู่ด้วยกันถึงสามดวงเลยนะครับเริ่มที่ดาวอังคารครับดาวอังคารก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์แล้วก็ดาวพุธย้ายจากราศีมิถุนสู่ราศีกรกฎและสุดท้ายนะครับดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ดาวพุธเดือนนี้จะย้ายราศีด้วยกันสองครั้งนะครับย้ายวันที่สองกรกฎาคมครั้งหนึ่งแล้วก็ย้ายวันที่ยี่สิบกรกฎาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดาวประจำตัวหรือดาวเจ้าเรือนราศีตุลก็คือดาวศุกร์นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับดาวศุกร์จรอยู่ที่ราศีมิถุนภพกัมมะดาวศุกร์ที่ราศีมิถุนนี้เป็นราชาโชคนะครับดาวประจำตัวจรอยู่ในเรือนการงานได้มาตรฐานราชาโชคช่วงนี้ชาวราศีตุลก็จะโฟกัสมุ่งมั่นทุ่มเทให้ความสนใจในเรื่องของงานซึ่งเป็นอะไรที่ดีเพราะมีเกณฑ์มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ดาวศุกร์กุมอยู่กับดาวอังคารนะครับศุกร์กับอังคารนี้ก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับนอกจากจะโชคดีเรื่องการงานแล้วสังคมรอบข้างยังให้การสนับสนุนในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี คนที่ประกอบการค้าประกอบธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของกิจการหุ้นส่วน partner ก็ให้การ support สนับสนุนเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับดาวศุกร์และดาวอังคารก็เล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับศุกร์กับเสาร์นี่ก็เป็นคู่ศัตรูอังคารกับเสาร์นี่ก็เป็นคู่ปะทะคู่ขัดแย้งนะครับแม้จะมีโชคในเรื่องของการงานแต่ก็ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นไปซะหมดนะครับยังคงมีปัญหาอุปสรรคให้ต้องคิดให้ต้องเครียดกันอยู่บ้างเพื่อเพิ่มสีสันในการทำงานแม้จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาชาวราศีตุลก็สามารถแก้ไขก้าวข้ามได้ไม่ยากนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีมิถุนภพสุภะนะครับดาวอาทิตย์ที่ราศีมิถุนนี้ก็เป็นราชาโชคนะครับดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนลาภะจรอยู่ในภพสุภะได้มาตรฐานราชาโชคชาวราศีตุลมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จตำแหน่งลาภยศชื่อเสียงมาแน่ๆครับใครที่รอการโปรโมทเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ดีมากๆช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ พอวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีมิถุนสู่ราศีกรกฎภพกัมมะนะครับ และยี่สิบกรกฎาคมนะครับทั้งดาวอังคารและดาวศุกร์ก็ย้าย จากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ภพลาภะนะครับ ดาวประจำตัวดาวการเงิน อยู่ในเรือนลาภะอยู่ในเรือนลาภผลชาวราศีตุลในเดือนนี้การงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานเด่นเงินดีรายได้ผลตอบแทนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับนอกจากนั้นวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับดาวเกตก็ยังย้ายจากราศีกันสู่ราศีสิงห์ภพลาภะนะครับดาวเกตเป็นดาวบุญดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จรเข้าสู่เรือนลาภะ เรือนลาภผลใครที่ชอบทำบุญทำความดีผลบุญพลังแห่งความดีก็จะส่งผลดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงให้การเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินลาภผลรายได้ให้มีโชคมีลาภการเสี่ยงโชคในเดือนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียวนะครับ ดาวพฤหัสก็ยังคงจรอยู่ที่ราศีกุมภพปุตตะชาวราศีตุลก็มีเกณฑ์ทำอะไรใหม่ๆมีเพื่อนใหม่งานใหม่ทีมงานใหม่หรือบางคนอาจจะถึงขั้นมีแฟนใหม่พบรักครั้งใหม่เลยก็เป็นได้นะครับฉะนั้นก็บริหารจัดการดีๆนะครับงานเก่าก็อย่าให้เสียงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ก็ไม่ควรละเลยนะครับ การงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวจันทร์นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับที่ราศีกรกฎที่เรือนการงานก็จะมีดาวศุกร์กับดาวอังคารจรอยู่ที่เรือนการงานนะครับศุกร์กับอังคารนี้ก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวจรอยู่ในเรือนการงานได้มาตรฐานราชาโชคช่วงนี้ชาวราศีตุลก็จะโฟกัสมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับเรื่อง ให้ความสนใจในเรื่องของการงานมีเกณฑ์มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิกดุมภะนอกจากจะโชคดีเรื่องการงานแล้วสังคมคนรอบข้างก็ยังให้การสนับสนุนในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีคนที่ประกอบการค้าประกอบธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของกิจการหุ้นส่วน partner ก็ให้การ support สนับสนุนเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับ พอการงานออกมาดีรายรับรายได้ผลตอบแทนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นกันพูดง่ายๆผลตอบแทนคุ้มค่าเหนื่อยครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับเพราะทั้งดาวอังคารและดาวศุกร์ก็ยังคงเล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับอังคาร กับเสาร์นี่ก็เป็นคู่ปะทะนะครับ ศุกร์กับเสาร์นี่ก็เป็นคู่ศัตรูนะครับฉะนั้นการงานของชาวราศีตุลก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นไร้ปัญหาไปซะทีเดียวนะครับอาจจะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรค ให้ต้องคิดให้ต้องเครียดให้ต้องแก้ไขเพื่อพิสูจน์ศักยภาพความรู้ความสามารถกันอยู่บ้างแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับชาวราศีตุลก็จะก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ไม่ยากนักนะครับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีมิถุนสู่ราศีกรกฎภพการงานนะครับดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะดาวอาทิตย์ก็จะมาเล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับอาทิตย์กับเสาร์นี่ก็เป็นคู่ธาตุไฟนะครับก็เป็นการยืนยันเรื่องรายรับรายได้ผลตอบแทนที่ได้จากการทำงานของชาวราศีตุลที่ได้จากการที่ชาวราศีตุลใส่ใจโฟกัสมุ่งมั่นทุ่มเทในเรื่องของการงานรายรับรายได้ก็เป็นที่น่าพอใจคุ้มค่ากับการมุ่งมั่นทุ่มเทครับยี่สิบกรกฎาคมนะครับดาวพุธก็ย้ายจากราศีมิถุนสู่ราศีกรกฎดาวพุธก็จะมากุมอยู่กับดาวอาทิตย์นะครับ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนสุภวินาศนอกจากรายได้รายรับผลตอบแทนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว ความก้าวหน้าความสำเร็จในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ ส่งผลให้ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่รู้จักสังคมรอบข้างให้การยอมรับนับถือเป็นอย่างดีนะครับ ดาวเสาร์ยังคงจรเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมังกรเล็งอยู่กับเรือนการงานนะครับ ส่งผลให้ชาวราศีตุลสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักปักฐาน สร้างครอบครัวได้อย่างมั่นคง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ ธุรกิจการงานมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนปรับปรุงออฟฟิศที่ทำงานรวมทั้งที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้น แต่แน่นอนครับดาวเสาร์ก็คือดาวเสาร์ความเครียดความกดดันภาระหนักเหนื่อยก็ยังคงอยู่นะครับ การเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอังคารนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับดาวอังคารเขาจรอยู่ที่ราศีกรกฎภพกัมมะดาวอังคารที่ราศีกรกฎนี้เป็นนิจนะครับดาวอังคารก็จะกุมอยู่กับดาวศุกร์ อังคารก็จะเล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับอังคารกับเสาร์นี่ก็เป็นคู่ศัตรูช่วงนี้ชาวราศีตุลรายรับรายได้จากการทำงานอาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีสาเหตุมาจากปัญหาการระบาดของโควิดซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างหนักเป็นวงกว้างบางคนทำงานแล้วอาจจะยังเก็บเงินไม่ได้นัดเก็บเงินนัดเก็บเช็คแล้วลูกค้าอาจจะขอเลื่อนการจ่ายออกไปก่อนหรือใครก็ตามที่ทำงานประจำบางทีเงินเดือนอาจจะออกเลทออกล่าช้าออกไปบ้างก็ใจเย็นๆนะครับอย่าเครียดอย่ากังวลจนเกินไปนะครับสภาวะนี้ก็จะเกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีมิถุนภพสุภะดาวอาทิตย์ที่ราศีมิถุนนี้เป็นราชาโชคนะครับ อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะอาทิตย์ก็จะกุมอยู่กับดาวพุธ ดาวลาภะดาวลาภผลในมาตรฐานราชาโชคกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนสุภะได้มาตรฐานเกษตราธิบดีการเงินของชาวราศีตุลซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะเคยติดขัดต้องคิดต้องเครียดต้องกังวลก็มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทางไม่ว่าจากลูกค้าที่เคยค้างการจ่ายเงินค้างการชำระเงินช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเก็บเงินได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีหรือถ้าใครขอสินเชื่อไว้กับสถาบันการเงินช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่ได้รับการอนุมัติกระแสเงินสดที่เคยเป็นปัญหาที่เคยต้องกังวลก็จะหมดไปสภาวะทางด้านการเงินของชาวราศีตุลช่วงนี้จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากเลยนะครับวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับดาวอังคารกับดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ภพลาภะนะครับการเงินจากการทำงานในช่วงครึ่งเดือนแรกที่อาจจะติดติดขัดขัดช่วงปลายปลายเดือนนี้ภาพรวมก็จะดีขึ้นนะครับโดยรวมแล้วการเงินของชาวลัคนาราศีตุลเดือนกรกฎาคมนี้จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับที่ภพลาภะมีดาวจรอยู่ด้วยกันถึงสามดวงเลยนะครับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวจรร่วมกับดาวเกตดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งกับดาวพฤหัสที่ราศีกุมภพปุตตะชาวราศีตุลก็มีโอกาสได้เงินจากหลากหลายช่องทางจากการลงทุนใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่เรียกได้ว่างานเดิมธุรกิจเดิมก็เข้าท่างานใหม่ธุรกิจใหม่ก็เข้าทีการเงินของชาวราศีตุลช่วงปลายปลายเดือนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากเลยนะครับ สุขภาพนะครับก็ต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยจากการทำงานนะครับคนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมทำงานในส่วนของลายผลิตก็ระมัดระวังอย่าเผลอเรือพลาดพลั้งอาจจะมีอุบัติเหตุจากการทำงานเครื่องมือเครื่องจักรอาจจะทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับสำหรับคนที่ทำงานที่ออฟฟิศในสำนักงานก็ระมัดระวังโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับปวดหลังปวดไหล่ปวดแขนอะไรประมาณนี้นะครับ ความรักนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวอังคารนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับดาวอังคารก็จรอยู่ที่ราศีกรกฎภพกัมมะดาวอังคารที่ราศีกรกฎนี้เป็นนิจนะครับดาวอังคารก็จะเล็งอยู่กับดาวเสาร์อังคารกับเสาร์นี่ก็เป็นคู่ศัตรูเป็นคู่ปะทะนะครับ ครอบครัวคู่ครองคนรักของชาวราศีตุลช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ขัดแย้งกระทบกระทั่งความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันอยู่บ้างเหมือนกันนะครับฉะนั้นชาวราศีตุลช่วงนี้ก็ต้องหนักแน่นไม่โลเลได้ยินได้ฟังเรื่องราวอะไรมาก็ต้องนิ่งๆไตร่ตรองดีๆตั้งสติดีๆและทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับดาวอังคารก็จะกุมอยู่กับดาวศุกร์นะครับอังคารกับศุกร์นี่ก็เป็นดาวคู่มิตรแม้ความรักจะดูไม่ค่อยลงตัวขาดขาดเกินเกินอยู่บ้างแต่ช่วงนี้ชาวราศีตุลก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นที่ถูกตาต้องใจของเพศตรงข้ามพอสมควรนะครับ พอวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับทั้งดาวอังคารและดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ภพลาภะนะครับดาวอังคารและดาวศุกร์ก็จะมากุมอยู่กับดาวเกตแล้วก็เล็งกับดาวพฤหัสที่ราศีกุมภพปุตตะนะครับความรักของชาวราศีตุลก็ดูจะลงตัวมากขึ้นคนที่แต่งงานมีคู่แล้วจากเดิมที่เคยกระทบกระทั่งระหองระแหงก็กลับมาเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นคนที่แต่งงานแล้ววางแผนมีบุตรมีทายาทก็มีโอกาสสมหวังนะครับสำหรับคนโสดก็มีโอกาสได้เจอเจอคู่ครองคนรักเรียกได้ว่าชาวราศีตุลช่วงปลายเดือนนี้ดอกรักค่อนข้างจะเบ่งบานเลยนะครับ โชคลาภนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวอาทิตย์นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์ก็จรอยู่ที่ราศีมิถุนภพสุภะดาวอาทิตย์ที่ราศีมิถุนนี่เป็นราชาโชคนะครับดาวอาทิตย์ก็จะกุมอยู่กับดาวพุธดาวลาภะดาวลาภผลได้มาตรฐานราชาโชคกุมอยู่กับดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะได้มาตรฐานเกษตราธิบดีชาวราศีตุลสำหรับเดือนนี้ลาภผลรายได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากเลยนะครับวางแผนด้านการเงินดีๆบริหารดีๆไม่ใช่แค่รวยนะครับอาจจะรวยยกกำลังสองเลยก็ว่าได้นะครับ วันที่เก้ากรกฎาคมนะครับดาวเกตก็ย้ายจากราศีกันสู่ราศีสิงห์ภพลาภะ ดาวพระดาวบุญจรเข้าเรือนลาภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลหนุนนำให้มีโชคมีลาภทางด้านการเงินมีเกณฑ์ได้เงินแบบง่ายๆแบบไม่คาดคิดนะครับวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับดาวอังคารและดาวศุกร์ก็จรจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ภพลาภะนะครับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่เรือนลาภะย้ายมากุมกับดาวเกตเล็งอยู่กับดาวพฤหัสที่ราศีกุมภพปุตตะ การเงินของชาวราศีตุลช่วงปลายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากเลยนะครับหยิบจับอะไรนี่เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับมีเกณฑ์มีรายรับมีรายได้จากหลากหลายช่องทางงานเดิมดีงานใหม่ก็เด่นการเสี่ยงโชคก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีตุลสนุกสนานกับการงานชื่นบานกับความรักเพลิดเพลินกับโชคลาภการเงินที่เข้ามาจากหลากหลายช่องทางและมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ